รวมรถมือสอง jk มาแนะนำรถ Honda Accord รถปี ศูนย์หนึ่ง ให้ชมนะคะ คันนี้ค่ะราคา สี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น เป็นตัวท็อปสุดนะคะ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ขับดีมากๆ เบาะหนังค่ะยางปี สองพันสิบเก้า เป็นรถบ้านสภาพดีไม่ติดแก๊สนะคะ สี่หมื่นแปดพัน บาท ราคานี้สนใจสามารถเจรจาต่อรองกันได้ค่ะ แต่เพื่อความถูกใจเข้าไปชมรถไปทดลองขับก่อนตัดสินใจนะคะ ดูรถได้ที่ดาวคะนองพระรามสองค่ะ ช่องทางการติดต่อผู้ขายแอดมินใส่ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ มีทั้งเบอร์โทรศัพท์และลิงก์ไลน์ผู้ขายนะคะ ซึ่งใส่ไว้ให้ด้วยกันเลยค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ เบาะหนังสภาพดีกระจกขึ้นลงไฟฟ้านะคะ รถสภาพคุ้มค่าคุ้มราคาค่ะ เข้าไปชมไปทดลองขับตรวจสอบสภาพรถและเอกสารให้เป็นที่พึงพอใจด้วยตนเอง เพื่อประโยชน์สูงสุดของตัวท่านนะคะ แอดมินเพียงแนะนำข้อมูลเบื้องต้นกันเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ